สวัสดี ชาวแบงค์ทุกคนด้วยวันนี้ก็จะมาบอกว่าผมเปิด FC เอาไว้แล้วนะครับ สำหรับคนที่อยากจะติดตามข่าวสารผม ก็ติดตามได้ KFC นี้นะครับ นี่ครับ นี่เราก็ เป็น Facebook FC bank zaza นะครับ จะรู้ทุกข่าวสารของผมเลย โอเคครับ ก็นี่โอ้เยอะอะเพิ่งเปิดมาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มา ดูข่าวสารกันด้วยนะครับ ว่าผมจะอัพคลิปตอนไหนเวลาอะไรนะครับผม นะ ก็ช่วยดูกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืม กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ